สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกล่องลูกบาศก์นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับติดสื่อการสอนได้นะคะ อุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็จะมีกระดาษโปสเตอร์แข็งนะคะ มีดินสอ กาวนะคะ กรรไกรแล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ วิธีการทำนะคะก็จะ วัดนะคะ วัดกระดาษนะคะ กล่องกระดาษที่ใช้นะคะจะมีความกว้าง คูณยาวนะคะ 4 นิ้วคูณ 4 นิ้วนะคะ เราก็จะทำการ วัดนะคะ ตามภาพเลยนะคะ อันนี้ 4 นิ้วนะคะ เราก็จะวัดไว้เลยนะคะ 4 นิ้ว อันนี้ก็ 4 นิ้วนะคะ 4 นิ้วนะคะ วัดข้างบนและวัดข้างล่างนะคะ หลังจากวัดเสร็จนะคะ แล้วก็ทำการ ขีดเส้นนะคะ ขีดเส้น นี้เราก็จะทำการวัดฝั่งนี้บ้างนะคะ 4 นิ้วเหมือนเดิมนะคะ ช่องละ 4 นิ้วนะคะ กว้างคูณยาวนะคะ 4 นิ้ว นะคะ กล่องลูกบาศก์นะคะ จะมี 6 ด้านนะคะ 6 ด้าน นะคะ เราก็จะทำ6 ช่องนะคะ จากนั้นเราได้แล้วเราก็ขีดเส้นนะคะ สิ่งที่เราจะใช้นะคะด้านที่เราจะใช้ก็คือ 1 2 3 4 5 6 ทีนี้เราจะทำปีกนะคะ ปีกสำหรับติดกาวนะคะ เราก็จะทำ ปีกนะคะ ด้านนี้นะคะ แล้วก็ขีดตรงนี้ ด้านนี้นะคะ ขีดทำตามได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ หลังจากนั้นเราทำการตัดนะคะ เราจะทำการตัดนะคะ เราจะตัดช่องนี้นะคะ ตัดช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ เราจะทำการตัดนะคะ ช่องที่เรากากบาทไว้นะคะ ตัดด้านข้างไปก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะ ตัดเข้าไป ถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้เช่นกันนะคะ ตัดเข้าไป นี่นะคะ แล้วก็ตัดส่วนตรงนี้ออก นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ตัดเข้าไป แล้วเราก็ตัดเข้าไปถึงนี่นะคะ ถึงตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้เราก็ตัดเข้าไป นี่นะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ขีดเส้นตามรอยนะคะ เพื่อให้พับง่ายนะคะ ใช้ใบบรรทัดนะคะ วางนะคะ แล้วก็ใช้ปลายกรรไกรนะคะ กดทุกเส้นนะคะ กดทุกเส้น กดทุกเส้น จากนั้นเราก็ทำการพับนะคะ พับเสร็จแล้วนะคะ พับทุกเส้นนะคะ พับเสร็จนะคะ แล้วก็ทำการกดนะคะ ถ้าเราไม่กดมันจะไม่สวยนะคะ หลังจากที่พับเสร็จแล้วนะคะ พับเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราจะเป็นการประกอบนะคะ ส่วนที่เป็นปีกนะคะ อันนี้คือปีกใช่ไหมคะ เราก็จะทากาวนะคะ เราเริ่มประกอบเลยนะคะ ทากาวเลยนะคะ ทากาวปีกนะคะ เสร็จแล้วก็วางนะคะ ปึ๊บ นะคะ อันนี้คือการประกอบนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เช่นกันค่ะ ดึงขึ้นมา ให้กาวแห้งนะคะ วิธีการประกอบอย่าให้ มันเกินนะคะ เนี่ยค่ะ อย่าให้มันเกิน ฝั่งนี้ก็อย่าให้เกินขอบ ให้เกินขอบนะคะ จากนั้น ฝั่งนี้นะคะ จะเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ถ้าส่วนนี้นะคะ มัน ใส่ยากเราก็ตัดได้นะคะ ตัดได้ ตัดมุมได้นะคะ ตัดไปเลยนะคะ ไม่มีผลอะไร ให้มันใส่ง่ายขึ้นนะคะ ชึบ แล้วก็รอให้แห้งนะคะ ก็เสร็จแล้ว รอให้แห้ง โอเค ก็เสร็จแล้วค่ะ กล่องลูกบาศก์นะคะ สามารถนำไป ติดสื่อการสอนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ